เรียกป๊าป๊าให้มันมีหน่อยค่ะ โอเค เรียกชื่อตัวเองให้แม่ก่อน เจเจดิ
โอ้โห
เอาเจ
เจเจ
เจเจเจเรียกแม่หน่อยค่ะ แม่ แม่
แม่ อ่า
อ๋อแม่แม่เสือมันร้องยังไงนะ โอ้เสือร้องอย่างนั้น ไหนใครบอกว่าเด็กไม่รู้เรื่องนี่ไม่จริงนะ ใครพูดแบบนี้แม่เถียงเลย ขวบหนึ่งเดือนรู้ทุกอย่าง แต่พูดหม่ำๆเลยนะอยากหม่ำไหมคะ มัมมา
เออมามา
มัมมาไหนพูดป๊าป๊าดิเรียกป๊าป๊าให้หม่ามีหน่อย
ป๊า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 
เรียกป๊าป๊าให้หม่ามีหน่อยค่ะ โอเค อ้าปากก่อนหมดยังคะอ๋อ
อ่า
งั้นเรียกเจเจให้แม่ก่อน เรียกชื่อตัวเองให้แม่ก่อน เจเจดิ
โอ้โห
เอาเจ
เจเจ
เจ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 
ทุกอย่าง
เป็ดร้องยังไงคะ ไม่ใช่เป็ดร้องยังไงคะ เป็ด อ๋อกับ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 อืมถูกต้อง
กับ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 
ถูกต้องได้กินค่ะ
เก่งมาก
พี่เจครับป๊าป๊าทีหนึ่งเรียกป๊าป๊าหน่อย เอาป๊าป๊าป๊า
อ๋อ
แล้วแม่อะแม่เรียกแม่ด้วย
เรียกแม่ด้วย
แม่ เรียกแม่หน่อยค่ะ แม่ แม่
แม่ อ๋อ
อ๋อแม่แม่แม่แม
คล้ายๆคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
่
ต่างกับมัมมัมอยู่นะ
อย่างมัมมัมจะเป็นเสียงหนักแน่น
เออ
แต่เพื่อส้มและยอมทำทุกอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ชอบมากส้ม
พี่เจครับ เสือมันร้องยังไงนะ โอ้เสือร้องอย่างนั้น แล้วจิ้งจกมันร้องยังไงคะ โอ้โห แล้วแมวมันร้องยังไงคะ โอ้โห
โอ้ทำทุกอย่างเพื่อส้ม
โอ้โห
เสียงเล็กเสียงน้อยได้หมดเลยเหรอ
โอ้โหทำได้หมดทุกอย่างอารมณ์ดีสุด
แล้วก็มองกล้องตลอดเวลาด้วย ฮะ มองกล้องตลอดเวลาด้วย
ๆดูทำหน้าใส่กล้อง พี่เจขาสะดือป๊าป๊าอยู่ตรงไหนคะ
ฮะ
สะดือ
อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอโอ้เก่งมาก
โอ้อยู่ตรงนี้เหรอคะ โอ้ เก่งมากเลยค่ะ
ส้มส้มอ่ะอ่ะ
เออส้มส้มเป็นของรางวัลอ๋อ
แลกด้วยส้ม
ตบมือตบมือทำไงตบมือ
เออ
เออส่งจูบทำไงส่งจูบ อ๋อจูบหลังมือ bye bye ยังไง
อืมจุบหลังมือ
bye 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 bye
บ๊ายบาย นี่ส้มส้มที่หนูกิน
เอาให้ดมให้ดมกลิ่นมันเป็นแบบนี้ลูกไม่ใช่
ให้ดมเฉยๆดม
ให้ดมอ่า อันนี้อ่ะเนื้อส้มเป็นอย่างนี้
อ่า
แม่ต้องแกะไอ้ ใยๆให้น้องหน่อยเดี๋ยวน้องติดคอ พี่เจปิดคลิปก่อนทุจ้าก่อนทุจ้าทุจ้าในกล้องก่อนเร็ว
ทุจ้าทุจ้า ทุจ้าอ๋อทุจ้า
ทุจ้า อ๋อ